ก็ สวัสดีเพื่อนๆครับ Amazon เอ ดับเบิลยู เอส API Key นะครับ หรือว่า API Access Key เนี่ย เราก็จะเอาพวกนี้ ไปใช้ใน ดับเบิลยู พี Robot ซึ่งก็จะมีตัว Secret Key ตัวหนึ่งนะครับเป็น สอง ตัว หรือเป็นซอฟต์แวร์อื่นที่ช่วยโพสต์ Amazon ให้ทำงานแบบ auto นะ ก็ไปที่ตรงนี้ก่อนเลยนะ อ่า ลิงก์ตรงนี้จะพาเราไปหา API ได้นะครับนะ แล้วก็เข้ามานะครับหน้าตาของตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ sign up เข้าไป ในอีเมลใน password ของเรานะที่เราสมัครกับ Amazon ไว้เรียบร้อย ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว ดูนะครับ อันนี้ก็คือซอฟต์แวร์ ดับเบิลยู พี Robot ซึ่งเราจะใช้ใน roadmap Amazon ไข่แตก เอส อี โอ นะครับ ต้องใช้ตัว API Key นะครับ ซึ่งก็มี key อยู่ สอง ตัวก็คือ Access Key กับ Secret Key นะครับ ก็ เข้าไปก็จะเป็นหน้าตานะครับ เราก็ต้องกรอกข้อมูลต่างๆลงไปนะครับ Sign up เรากรอกข้อมูลต่างๆลงไปโดยเฉพาะข้อมูลเกี่ยวกับ ชื่อที่อยู่นะครับจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีกรอก captcha เข้าไป เพื่อที่จะลงทะเบียนอย่างสมบูรณ์ นะครับ เข้าไปปรับแต่ง manage your account นะครับนะ ตามลิงก์นี้ครับ เอาลองดูนะครับนะว่าจะยังไงนะครับจริงๆก็เคยสมัครไปแล้ว sign up จ้า มันก็ให้เรากรอกข้อมูลต่างๆพวกนี้ครับ เราก็กรอก password กรอกข้อมูลเข้าไป มันก็จะมาถึงอยู่หน้านี้ครับ manage your account นะครับ เราก็คลิกต่อเข้าไปเลยครับ นะครับ บางทีมันอาจจะให้เรากรอกบัตรเครดิตก็หาบัตรของใครก็ได้มากรอกสักอันหนึ่ง บางทีมันก็ไม่ครับ นี่ก็คือหน้าสองที่เรา เข้าไปเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะโชว์ให้เราเห็นว่า นี่ครับ Access Identifier เป็นการ ยืนยันตัวตนก็จะมี เอ ดับเบิลยู เอส key เนี่ยมาให้เรา แล้วก็มีอ่า Secret Key อีกตัวหนึ่งครับ ตัวอ่า S X K บวก อีกตัวหนึ่งที่มันจะมีให้เราก็คือตัว Secret Key นะครับ แสดงว่าอ่า ก็จะได้กับไอตัว เอ ดับเบิลยู เอส ก็คือสองตัวเนี่ยครับ อ๋อ อ่า ก็ นี่ครับตัวนี้ครับ ใน Amazon ต้องต้องหา เอาดูเว็บตรงนี้ครับ หน้าตาของมันก็คือ พอเราได้ตรงนี้แล้วนะครับก็คือ access เราก็คลิก ไปดูหา access key กับอ่า secret key ที่เราได้สร้างไว้เลยนะครับ มันก็ถูกสร้างไปแล้วนะครับในในอันนี้ อ่าก็เข้าไปได้นะนะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ ข้อบางทีมก็จะให้กรอกบัตรเครดิตบางทีก็ไม่นะ ต้องตามใจมันนะ ลองกรอกไปอีกครั้งหนึ่ง เข้าไปใหม่นะครับก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ เอาพยายามจะให้ดูว่าเราเข้าไปอันนี้ได้แล้วครับ ถ้าถึงหน้านี้ก็คือได้แล้วนะ ก็จะมีคำว่า security security นะ อ่าก็มันก็ให้กรอกหลายครั้งแล้วก็ล็อกอินนะครับ ตัวนี้ใช้ชื่อว่า Rocky Masano นะ เนี่ยครับก็คือ access key แล้วก็ secret key นะนะครับ ตัวนี้เนี่ย เอาไปใช้ได้ ตัวนี้จะซ่อนไว้ครับ secret key ไม่โชว์ให้ใครดู นี่แหละครับที่เราให้คุณดูคุณครับผม เราได้สองตัวนี้ก็ copy ไปเก็บไว้ นะครับขอบคุณครับ